ก็ ทั้งหลายทั้งปวงก็ 200-300 ปีที่ชาติพันธุ์ ที่มาจากลาว เข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทย ก็บนพื้นฐานของความรักความสามัคคี บนพื้นฐานของการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นเรื่องของ ความเป็นอยู่การแต่งกายภาษาอาหาร
ค่ะ
สั้นๆชาติพันธุ์หลักที่มาจาก ลาว
ค่ะ
ที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยมีอยู่5ชาติพันธุ์
ค่ะ
ที่เราพูดว่าลาวเวียง ลาวเวียงคือลาวเวียงจันทร์
ค่ะ
แต่มาจากเวียงจันทร์เวียงจันทร์ก็เป็นประเทศหนึ่งสมัยก่อนเป็นประเทศก็จะมีพระธาตุหลวงเวียงจันทร์
ค่ะ
มาจาก ลาวเงี้ยว ชื่อไม่เพราะเลยจริงๆแล้วก็ชื่อลาวหลวงมาจากหลวงพระบางหลวงพระบางก็เป็นอีกหนึ่งประเทศ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประเทศอีกของคนพวนก็ประเทศพวนเชียงขวางก็เมืองคูนเป็นประเทศมีภาษาพวนเป็นภาษาพูดมีภาษาเขียนมีอาณาจักรมีกษัตริย์ปกครอง
ค่ะ
ฉะนั้น สามพวนสามชาติพันธุ์นี้เป็น
ค่ะ
ชาติพันธุ์หลักที่เป็นประเทศแล้วก็เพิ่มเติมอีกสองชาติพันธุ์คือ ลาวคลั่ง ลาวคลั่งหรือลาวภูคังแต่ง
ค่ะ สีดำ
กายเสื้อสีแดง
สีแดงค่ะแดงดำค่ะ
สีแดงแล้วก็ อันสุดท้ายก็ชาติพันธุ์ไทยทรงดำอันนี้รับอิทธิพลมาจากเวียดนาม
ค่ะ
ก็จะเป็น5ชาติพันธุ์หลักมาจาก ลาว
ค่ะ
กัน 200-300 ปีตอนนี้ ความเหนียวแน่นของชาติพันธุ์ต่างๆนี้ เข้มแข็งขึ้นนะฮะเข้มแข็งขึ้น
ค่ะ
ไอ้ลืมอันหนึ่งคือลาวภูไทยนะลาวภูไทยสกลนครและอีกที่หนึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงก็ใช้ สถานทูตโดยชาติทูตเนี่ยทูตลาวเป็น center ในการที่จะพบปะ ประจำปีไม่ว่าเป็นชาติลาวก็ดีงานอะไรต่างๆก็ดี
ค่ะ
สำหรับไทยพวนแล้วเนี่ยนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณ24 จังหวัด
ค่ะ
มาจากลาวก็แยกไปทางอีสานก็ไปทางบึงกาฬหนองคาย
ฉะเชิงเทราค่ะ
อุดร ถ้ามาทางนี้ก็ทางน่าน แพร่
ค่ะ
มาถึงสุโขทัยมาถึงแล้วก็นั่งเรือมา ที่ลพบุรีก็จะแตกแพแตกที่สิงห์บุรีบางน้ำเชี่ยวพอแตกก็ลงเรือเดินมาบ้านหมี่ลพบุรีนะฮะในส่วนของลพบุรีเองเราเนี่ยก็จะมีพวนอยู่3อำเภออำเภอบ้านหมี่ทั้งเกือบทั้งอำเภอ
ค่ะ
อำเภอเมืองก็มีน้ำจันโคกกระเทียมถนนใหญ่
ถนนใหญ่ค่ะ
แล้วก็โคกสำโรงก็มีที่หลุมข้าว
ค่ะ
นะฮะ ก็ภาพรวมๆนะฮะ24 จังหวัดทั้งอีสานทั้งทางภาคกลางนะครับ
ค่ะ
ชุดแสดงวันนี้
ค่ะนำมามีชุดอะไรบ้างคะ
อ๋อมีชุด <laughs> พี่ปลื้มจำชื่อไม่ได้ละ
<laughs> ชุดลาวพวนใช่ไหมคะ
ชุดสวยก็เป็นลูกสาวสาวเชียงขวางนะฮะ
ค่ะ ชุดรำพวน
ฟ้อนไทยพวน
ค่ะ
เมืองพวนนี่นะจะเป็นเมืองคูนนะมี วัดเพียวัดอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
เป็น center เป็นเมืองหลวงเก่า
ค่ะ
ถ้าฟังเพลงสาวเชียงขวางเนี่ยถ้ามองหน้าเขาวัดเนี่ยทางซ้ายมือก็เป็นภูเขาภูจองวองขวาก็เป็นภูจง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ภูจงเป็นดวงแสงเดือนนี่แหละ
อ่าค่ะ
อันนี้แหละเพลงนี้แหละก็เชียงขวางเป็นประเทศเชียงขวางก็เป็นลำสาวเชียงขวางนะครับแล้วก็ลำไทยพวน
ค่ะ เป็นที่มา ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับท่านอำเภอครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะกำนันต่อค่ะสักนิดนึงนะคะในเรื่องของกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ครับผม เรียนท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนและท่านผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานเทศกาลกระท้อนหวานวันนี้ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
วันนี้ตำบลถนนใหญ่ก็ผมอภิชาติโลสุวรรณนะครับกำนันตำบลถนนใหญ่
ค่ะ
ก็รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งและก็ตื่นเต้นแทนทุกท่านนะครับที่ได้มาเป็นตัวแทนของตำบลถนนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เราอย่างนี้ครับท่านนายอำเภอครับถนนใหญ่เนี่ยตอนนี้ ใช้คำว่าหนึ่งเดียวในประเทศ
อ่าค่ะ
หนึ่งเดียวในประเทศที่ ใช้คำว่า ถนนใหญ่ถิ่นไทยพวนหอมหวนกลิ่นดินสอพอง
อ่านี่คือคำขวัญ
ดินสอพองเนี่ยมีที่เดียวในประเทศก็คือที่ทะเลชุบศรและตำบลถนนใหญ่แต่ที่เราบอกว่าถนนใหญ่เรากล้าบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวของประเทศเนี่ยเพราะว่าเรามีวัฒนธรรมไทยพวนนะครับและดินสอพองเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยมีที่เราที่เดียวเพราะนั้นเราถึงกล้าใช้คำว่าที่นี่มีที่เดียวนะครับ
ค่ะ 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 ถิ่นไทย ค่ะ
ถนนใหญ่ถิ่นไทยพวนหอมหวนกลิ่นดินสอพองเรื่องวัฒนธรรมไทยพวนเนี่ยเราตำบลถนนใหญ่เนี่ยมีประชากร 12,000 คนเนี่ยเป็นไทยพวนก็เกือบ
ค่ะ
50% นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราใช้วัฒนธรรมไทยพวนทั้งเรื่องภาษาทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่องเสื้อผ้าและ การแต่งกายทั้งหลายแหละเนี่ย ใช้เรียงร้อยความรักความสามัคคี แล้วเราก็ยังยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้
ค่ะ
เราใช้เทศกาลกระท้อนหวานของดีเมืองลพบุรี
ค่ะ
เราก็อยากให้ทุกท่านได้รับทราบว่าตำบลถนนใหญ่ของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในของดีของจังหวัดลพบุรีเหมือนกันนะครับขอบพระคุณทุกท่าน
เช่นกันค่ะ
เรียนขอบคุณท่านนายอำเภอด้วยนะครับที่ให้ตำบลถนนใหญ่ได้มีโอกาสร่วม
ค่ะ ในกิจกรรมครั้งนี้
แสดงความเป็นของดีของเมืองลพบุรีของเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ เช่นกันค่ะขอบพระคุณค่ะ บอกกำนันรูปหล่อนะคะก็บอกว่าบอกแล้วถิ่นไทยพวนถนนใหญ่นะคะหอมหวดด้วยดินสอพองอีกเป็นชื่อหนึ่งของคำขวัญซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีเราเองก็ยังได้ร่วมงานกันอยู่เป็นประจำนะคะต้องบอกก่อนว่าการันตีในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนที่ให้ความร่วมมือในทุกงานในทุก เขาเรียกทุกครั้งที่มีกิจกรรมอ่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแสดงกันนะคะแต่ส่วนตอนนี้ถ้าใครได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่เวทีกลางอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะมาร่วมชมการแสดงของไทยพวนตำบลถนนใหญ่กันค่ะ
โอ้น้อ มือนี้แม่ ลาดลำมือประเสริฐดีงามเฮาจึงมี เวลาพบกันคราวนี้โอกาสดี นั่งได้เดินทางมาตานกล่าวทักข่าวคราวพี่น้องทางที่ผู้สู้คนพี่น้องเอ่ย โอ้น้อยามเมื่อมา พอแสงซื่นสมใจพี่น้องเอ๋ยก็สร้างไทย ว่าจะสิ่งใด มาเว้าเนียก็เอา มือนอบประนมก่อนละตานต่อขอขอบใจ พี่น้องทางที่ผู้สู้คนพี่น้องเอ๋ย โอ้น้อ นี่แม่ ซาเสือสาวเผาไทยพวนพี่น้องเอ๋ยดาวอยู่เมืองเชียงขวางประเทศลาวทางคนกับทางหงพันเสือบงบางขายายาพากันเนาสืบสานทางคนผู้สู้คนพี่น้องเอ๋ย โอ้น้องนี่แม่นซาเสือสายเลือดเดียวกันพี่น้องเอ๋ยมีหลายอัน คือกันบ่ต่างกันบ่น้อยคอยลำแล สีหน้าอาภรณ์ทุกสิ่งอย่างทุกท่าทางปากก็เสมอดังดังเดียวกันนั่นแหละ โอ้น้อยที่มีการหากตอนยามทรงเกียรติจบงามการอยู่กินไปมาสะดวกดี อันนั้นสมว่าเป็นเมืองบ้านเฮือนเคียงของน้องที่เยี่ยมได้เนาที่นี่เสมอบ้านแก้วตนพี่น้องเอ๋ย โอ้น้องมาถึงตอนอายนี้เนียมก็กล่าวอวยพรขอวิงวอนคุณพุทธพระธรรม องค์เจ้าที่ได้มานำเข้าบันดาลและอยู่ส่งขอให้คง พี่น้องอายุมันหมื่นปีว่ามาหอ มอนนี้เมียขออวยลาลงขอขอบใจ องสายงอลุงอาวป้าที่ได้โอ สายยืนฟังเฮานะทานกล่าวฟังว่ากล่าวหน้าบุญคงสิได้พบกันพี่น้องเอ่ยลาลงเท่านี้แล้วลาลงเท่านี้แล้ว